เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับพบผมครับ demonXD ก็ได้แล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันใน map ของอ่ะไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้กันครับว่า map อะไร แต่ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอพิมพ์ชื่อ map ไว้ที่ตรงหน้าปกคลิปแล้วกันนะครับ ถ้าทุกคนเห็นหน้าปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วกันนะครับ วันที่ผมจะมาพามารับของฟรีกันแล้วนะครับ ซึ่งหน้าตาของฟรีก็เป็นอย่างนี้ครับ นะครับ เป็นหมวกครับ ซึ่ง ทุกคนก็ต้องวิ่ง วิ่งให้ดักหลักถ้วยรางวัลนี้นะครับ ถ้าจะกดซ้ำกดไม่ได้ครับนี่ครับ ผมกดให้ดูนะครับ กดไม่ได้ครับ ซึ่งต้องวิ่งอย่างนี้ไปครับ ได้แค่เสียหนึ่งทางครับ ต้องวิ่งประมาณทั้งหมดก็300ครั้งกว่าครับ ผมทำเรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลาก็ตั้งครึ่งชั่วโมงกว่าครับ แต่ที่ที่ผมแนะนำสุดก็คือ นะครับ คือพื้นที่เริ่มแรกครับ คือพื้นที่มันสั้นครับ พื้นที่สั้นมากครับ แค่วิ่งไป แค่นี้ครับก็ได้ละ ง่ายๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ